เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัดพอดแคสต์
ถ้าพูดถึงผู้ที่มีรสนิยมด้านการแต่งกาย มีเทสดีด้านแฟชั่น ที่ทำให้ผ้าไทยเนี่ยโด่งดังไกลไปทั่วโลก หลายคนน่าจะนึกถึงพระพันปีหลวง
สมเด็จพระพันปีหลวงเป็นผู้ที่แต่งกายมีรสนิยมที่เรียกว่าดีมากๆ เป็นราชินีแฟชั่นที่แท้จริงในประวัติศาสตร์ไทย ที่พูดไปในหลายคนอาจจะหาว่าเวอร์ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้ยอมรับกันแค่ในประเทศไทยนะ แต่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ถึงขนาดที่ว่าหอกิตติคุณแห่งมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ยกย่องว่าสมเด็จพระพันปีหลวงเป็นหนึ่งใน 12 สตรีผู้แต่งกายงดงามที่สุดในโลก
ซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นภาพการแต่งกายของพระองค์ท่านแล้วไม่ว่าจะเป็นการแมทชุดหรือว่าเครื่องประดับเนี่ยแสดงถึงความมีรสนิยมในการแต่งกายจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงยกย่องให้ท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในราชินีที่สวยที่สุดในโลก
แล้วรู้ไหมว่าเรื่องแฟชั่นการแต่งกายของพระองค์เนี่ยไม่ใช่เพื่อความงามแต่อย่างเดียว แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของแผ่นดินด้วย โดยเฉพาะการทำให้ประเทศไทยและความเป็นไทยเป็นที่รู้จักในระดับสากล
ผ่านการแต่งกายและแฟชั่น
ใช่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อตอนที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ได้มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย ถ้าในภาษาอังกฤษก็ไทยแลนด์ ทีนี้ในโลกสากลเขาก็งงกันว่ารู้จักแต่สยามมาตลอดแล้วไทยแลนด์เนี่ยคืออะไร จนกระทั่งปี 2500 ตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระพันปีหลวง จะเสด็จประพาสบ้านเมืองแถบยุโรปและอเมริกา สมเด็จพระพันปีหลวงอยากจะใช้โอกาสนี้นี่แหละ ที่ทำให้ประเทศไทยหรือไทยแลนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ แล้วจะใช้วิธีไหนล่ะ ก็ใช้วิธีที่พระองค์คุ้นเคยที่สุดนั่นแหละ คือเรื่องของการแต่งกาย โดยพระองค์ได้ใช้การแต่งกายเนี่ยในการสะท้อนขับความเป็นไทยออกมาสู่สายตานานาชาติ พระองค์ได้มีการเลือกสรรออกแบบชุดเสื้อผ้าอย่างดีในการประพาสประเทศต่างๆ ซึ่งภาพที่ออกมาเป็นภาพที่งดงามมากๆ
และภายใต้แฟชั่นเหล่านั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาที่สุดมากคืออะไรรู้ไหมลายผ้า
เรื่องของลายผ้านี่คือพระนางเลือกได้แบบถ้าใช้คำแบบช่างโบราณเรียกว่าแยบยลเหลือเกิน และนั่นแหละทำให้นานาชาติมองพระนาง ผ่านสื่อต่างๆ หนังสือพิมพ์ในยุคนั้น แล้วก็ได้เห็นว่า อ๋อ นี่คือการแต่งกายแบบไทย ทุกคนรู้จักประเทศไทยผ่านแฟชั่นไอคอนที่สำคัญที่สุด คือสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเอง
ซึ่งจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าชุดที่พระองค์ท่านใส่มีความสวยงามมากแบบนี้เราเรียกว่าการแต่งกายแบบไหน
เรียกว่าการแต่งกายแบบไทยร่วมสมัย ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์นี้เป็นผู้ริเริ่ม โดยการที่ยังคงรักษาการนุ่งผ้าถุงห่มสบายแบบดั้งเดิม รวมไปถึงการประยุกต์แต่งกายแบบสากล แต่ใช้ผ้าไทยในการตัดชุด โดยตัดให้เข้ารูปรับกับสรีระของพระองค์ท่าน เพื่อปรับให้เข้ากับบริบทแฟชั่นโลกตะวันตกในยุคนั้น โดยดีไซเนอร์คนสำคัญที่ชื่อว่าเปียร์ บาวแมง เป็นผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายต่างๆ ให้สมพระเกียรติของสมเด็จพระพันปีหลวง และทำให้เอกลักษณ์การแต่งกายแบบไทยๆเนี่ยแหละ ปรากฏแก่นานาชาติว่าก็มีความงามเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
และจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเอาผ้าไหมไทยมาตัดเป็นชุดที่มีความเป็นแฟชั่นสากลมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชุดไทยพระราชนิยม
ชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยเกิดจากสมเด็จพระพันปีหลวงทรงศึกษาชุดไทยแบบโบราณ แล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น จึงมีการตัดออกมาเป็นชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยจะใส่ในโอกาสวาระต่างกัน นั่นถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญมากต่ออัตลักษณ์ของแผ่นดินไทย เพราะถือว่านี่คือครั้งแรกที่เรามีชุดประจำชาติ นั่นก็คือชุดไทยพระราชนิยมนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลกำลังเสนอให้ขึ้นทะเบียนชุดไทยพระราชนิยม เป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 2569 ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเผยแพร่ความงามของผ้าไทยออกสู่สายตาของนานาชาติ แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วย
และไม่เพียงแค่ชุดไทยจะกลายเป็นแฟชั่นที่สนใจไปทั่วโลก แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้เกิดการฟื้นฟูทำให้ผ้าไทยเนี่ยกลับมาเป็นของมีค่าอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จไปเยี่ยมราษฎรตามชนบท ทรงพบว่า บรรดาสตรีทั้งหลายเนี่ยมีความสามารถในการทอผ้า แต่ว่าไม่มีใครให้ความสนใจ พระองค์จึงอยากจะฟื้นฟูคุณค่าของผ้าไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะผ้าไหมจึงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ขึ้น เพื่อส่งเสริมงานหัตถกรรมในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า การปักผ้า การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ รวมถึงงานหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆ และไม่เพียงเรื่องของการส่งเสริม พระองค์ยังนำผ้าไหมที่ทอจากฝีมือชาวบ้าน มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าของพระองค์ท่าน และสวมใส่เวลาออกงานสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีในราชสำนัก หรือในงานระหว่างประเทศ ซึ่งทำให้ภาพของผ้าไหมไทย เป็นที่รู้จักและรับรู้กันในสายตาชาวโลก ปัจจุบันผ้าไหมกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทย และเป็นที่ยอมรับในวงการแฟชั่นระดับโลกด้วย
และนี่ก็คือหนึ่งในพระอัจฉริยภาพของพระพันปีหลวงเนาะผู้ที่มีรสนิยมและใช้รสนิยมนั่นแหละในการสร้างชาติและทำให้ผ้าไหมไทยเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เรียกได้ว่าถ้าเรามองทะลุลงไปในผืนผ้า สิ่งเหล่านี้เป็นมากกว่าเครื่องแต่งกาย แต่คือความรักที่สมเด็จท่านทรงทอเอาไว้ในดวงใจชาวไทยทุกคน
และหากใครอยากรู้เรื่องราวความงามของผ้าไหมไทยแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดสามารถติดตามอ่านได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ที่จัดทำขึ้นเนื่องในวาระครบรอบ 15 วันสวรรคต ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อเนื่อง 3 วัน 9 10 11 พฤศจิกายน 2568 ตอนที่ 1 Queen of Style พระสิริโฉมแห่งสยาม ผู้ใช้แฟชั่นและความงามเป็นเครื่องมือทางการทูตอันทรงพลัง
ตอนที่2พระราชินีผู้พลิกฟื้นงานหัตถศิลป์ไทยจากศิลปะเพื่อชีวิตสู่มรดกล้ำค่าของชาติ
ตอนที่ 3 The First Thai Designer สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้สร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้แก่ชาติไทย ผ่านการออกแบบชุดไทยพระราชนิยม 8 ชุด ที่ทำให้ประเทศไทยมีชุดประจำชาติเป็นครั้งแรก ฝากติดตามชมเรื่องราวความงามของผ้าไหมไทยในโปรเจกต์พิเศษนี้ด้วยนะครับ